รีวิวให้ดูอีกสักต้นนะครับ ลูกน้องผมกรีดนะฮะกรีดยางหน้าสองมันก็ หน้าสองเปลือกเพิ่งสร้างปีที่แล้วเองมั้งครับตัวเนี้ยแล้วก็กรีดมากรีดมานะครับ ปีดก็ไม่ได้สวยแล้วครับ เพราะก่อนหน้านี้มันเป็นยางตายนะครับตัวนี้เป็นยางสอยเขาสอยไปนะครับ มันก็ไม่มีน้ำยาง แล้วก็กรีดมากรีดตรงผิวอ่อนๆมันก็พอมีน้ำยางครับ คราวนี้ฉีดสูตร2ไป2ครั้งนะฮะ สวนนี้2ครั้ง มันก็จะสร้างเปลือกใหม่นะฮะ ดันเปลือกเก่าขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ผมชอบเลยนะครับ เนี่ยสภาพอย่างนี้ผมชอบนะครับ กรีดแนวที่เป็นเปลือกใหม่ที่เขาสร้างดันเปลือกเก่าออกมาเนี่ยฮะ มันจะมีน้ำนะเนี่ย แค่ออกมาง่ายๆอย่างเงี้ยคือ กรีดตรงไหนก็มีน้ำนะครับ ตรงนี้ กรีดได้เลยนะครับ บริเวณเนี้ยเลือกหากรีดได้เลย ถ้าสร้างเปลือกแดงๆอย่างนี้นะฮะ เนี่ย กรีดไป 2-3 ครั้งนะฮะ ห่างกันอาทิตย์หนึ่ง2อาทิตย์นะครับ แล้วก็ใช้เวลาให้มันรีเซ็ตตัวนะฮะก็จะสร้างเปลือกได้รวดเร็วทันใจนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็นหน้าเดือนกุมภานะครับร้อนๆอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวจิ้มให้ดูนะฮะ จิ้มตรงสูงๆนี่แหละ เนี่ยเห็นไหมฮะ จาก ยางหน้าตายนะฮะตอนนี้ตอนเที่ยงนะฮะ เนี่ย มันมานะครับผม แต่ผมจิ้มไม่ลึกด้วยนะครับ นี่คิดดูถ้ากรีดประมาณสัก ช่วงตีหนึ่งตีสองอ่ะเพื่อนๆจะคิดว่ายังไง ตีสามตีสี่อากาศเย็นๆน่ะ แล้วช่วงหน้าฝนนะไม่ต้องห่วงเลยสภาพอย่างเงี้ย เอาซื้อไปใช้นะครับ399บาท ค่าส่งฟรีนะครับเก็บปลายทางนะครับตอนนี้โปรโมชั่นก็แถมขวดเล็กด้วยนะครับ1ขวด ขวดเล็ก200ซีซีนะครับ คุ้มครับ ซื้อไปฉีดยางหน้าตายหรือแม้กระทั่งซื้อไปฉีดยางต้นที่ออกปกติมันก็จะเพิ่มผลผลิตให้เราได้มหาศาลนะครับ ต้นนี้ผมเจาะไม่ลึกด้วยนะครับเนี่ยผมกรีดยางไม่เป็นด้วยนะครับ จากยางที่ไม่ออกฮะ จากยางหน้าตายหรือตายนึ่งอย่างเงี้ยนะครับ สภาพมันก็จะสร้างเปลือกออกมา เปลือกออกมานะครับ สร้างเปลือกใหม่สีแดงๆฮะเหมือนคนนะฮะหน้าแดงก็จะมีแรง พืชต้นไม้เหมือนกันผิวแดงเนี่ยคือแบบ มันสามารถสร้างเนื้อเยื่อของมันได้นะครับไอ้สร้างเนื้อเยื่อออกมาแล้วก็มีน้ำยางออกมาได้นะครับ สุดยอดนะครับซื้อไปใช้เลยครับ บริเวณคือเขาก็เจาะหานะฮะ สอยด้วยนะครับ สอยอันนี้ปวกนะฮะ เขาก็เจาะหา กระยางสอยนะฮะลูกน้องผมกรีดนะฮะเห็นเนื้อไม้ไหมครับ ขนาดมันพยายามสร้างปิดมันยังไม่ปิดเลยนะ มันจะเอาน้ำยางจากไหนนะฮะเนี่ยเขายางสอย เนี่ยได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดานะครับ เนี่ย เข้มข้นด้วยนะครับดูน้ำยางนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ